โอ้ยขึ้นสักทีสิวะคนยังรีบอยู่ โอ้ยขึ้นสักทีดิ
นี่นายทำอะไรอะ อุบาทกลางวันแสกๆก็ไม่เว้น
เดี๋ยวก่อนคุณ คุณเข้าใจผิดแล้วเดี๋ยวก่อนคุณ รถเป็นไงบ้างครับพี่พอดีผมรีบครับ
พอดีผมปวดท้องมากเลยครับเดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาทำต่อให้ใหม่ได้ไหมครับ
อะไรนะ งั้นก็ถอดเสื้อของพี่ออกมา เดี๋ยวผมซ่อมเอง
เสื้อเนี่ย
พี่ถอดมาเลย
เดี๋ยวมาครับแป๊บนึง
ครับครับ อะไรตกนะเมื่อกี้นี่
โอ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ๊ย นี่ นายไอ้ลามก นี่แกแอบถ่ายใต้กระโปรงฉันเหรอ
เปล่านะครับผมไม่ได้ตั้งใจพอดีผมเปิดไฟฉายอยู่แล้วมันโดนกล้องอะครับ
นายไม่ต้องมาพูดมากเลยนะเห็นอยู่เต็มสองตาว่านายถ่ายใต้กระโปรงฉัน เอามานี่นี่นะ
คุณ
นี่น้องคิตตี้สีชมพูของฉัน นายเห็นหรือยังเนี่ยตอบมานะ
ผมยังไม่เห็นผมสาบานได้
ไอ้บ้าไอ้ลามก
หยุด จะโวยวายอะไรกันนะกันหนาคุณผมยังไม่เห็นของคุณเลยนะ และอีกอย่างผมก็บอกไปแล้วไงว่าผมขอโทษ
ฉันจะต้องจัดการคนเร็วๆแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้โทรหาผู้ชายฉันแป๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่อย่าบอกนะว่า นี่นายกล้าหลอกนัดเดทฉันได้ไงเนี่ยฮะทำโปรไฟล์ซะดูดีเรียบหรูแต่ที่แท้ก็เป็นแค่เด็กอู่ซ่อมรถ
แล้วยังไงครับ ผมเป็นเด็กอู่ซ่อมรถแล้วมันหนักส่วนไหนของคุณไม่ทราบครับ
ก็มันกระจอกไง นายเลิกยุ่งกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะอ๋อแล้วฉันจะบอกอะไรให้นะไม่มีผู้หญิงคนไหนชอบผู้ชายที่มีอนาคตที่อยู่กลิ่นน้ำมันรถหรอก จนแล้วไม่เจียม โอ๊ย เอ้ย
โอ๊ยรถฉันเป็นอะไรเนี่ย โอ๊ยจะมาเป็นอะไรตอนนี้วะสวยทั้งวันเลยวันเนี้ยโอ๊ย
คุณครับรถเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีว่ารถฉันเสีย เฮ้ย นี่ นายคนเมื่อเช้านี่
คุณฟังผมอธิบายก่อนคุณ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
คุณฟังผมอธิบายก่อนสิ คือเมื่อเช้าอ่ะ ผมรูดซิปไม่ขึ้นทำไงมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ แล้วคุณก็เข้ามาพอดีอ่ะ
นี่นายพูดจริงๆเหรอ แล้วนี่ นายซ่อมรถเป็นไหมอ่ะ
เป็นสิ งั้นก็คุณก็ตามผมมาแล้วกัน คุณก็ถอยผมสิผมจะได้โอนรถให้ คุณนี่นะ ไม่ทำไงรถเสีย
ก็ฉันจะไปรู้ไหมล่ะ
ขับอย่างเดียวใช่ไหม
นี่แน่ใจนะว่านายซ่อมเป็นอะ
นี่คุณ ผมใส่ชุดช่างซ่อมอยู่นะ แต่อีกแค่มอเตอร์ไซค์แค่นี้ทำไมผมจะซ่อมไม่ได้
ซ่อมได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ว่าแต่คุณเถอะ แต่งตัวก็ดูดี ทำไมมาขี่มอเตอร์ไซค์แบบเนี้ย
โอ้ย ก็รถยนต์ของฉันน่ะเสียดิ ก็เลยต้องขี่มอไซค์เนี่ย แต่จะว่าไปก็ประหยัดดีเหมือนกันนะช่วงเนี้ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยน้ำมันก็ขึ้นราคาอีกอะ นี่เราซ่อมได้หรือยังเนี่ยฉันรีบนะ
แป๊บหนึ่งสิคุณ
ซ่อมได้จริงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ซ่อมได้จริงด้วยอ่ะ ขอบใจนะ อ่ะนี่ค่าจ้าง
ผมไม่เอาหรอกคุณไม่เป็นไรหรอกซ่อมแค่นิดเดียวเอง
งั้นถ้านายไม่รับเงินฉันเนี่ย รับน้ำฉันไปก็แล้วกันฉันไม่อยากให้นายช่วยฟรีๆอ่ะ
งั้นคุณก็ไปทานข้าวกับผมสิ
ฮะ อะไรนะ คือ
นี่ รถของผม รถผมหรูนะ
แล้วยังไงอ่ะ
แล้วทีนี้ คุณจะไปทานข้าวกับผมได้หรือยัง
นี่นาย
ครับผม
เนี่ยที่อยู่บริษัทฉัน5 โมงเจอกันห้ามสายนะ
ฮะ ประธานบริษัท เอายังไงดีวะเนี่ย
ไม่ได้ นายจะเอารถลูกค้าไปใช้ส่วนตัวแบบนี้ไม่ได้
โธ่คุณหมิวแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับ
ชั่วโมงเดียวก็ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขามารับรถล่ะ แกจะทำยังไง แกทำแบบนี้กี่รอบแล้ว
คุณหมิวครับ5 โมงเย็นวันนี้ถ้าผมไม่มีรถไปรับเขาเนี่ยผมซวยแน่ๆเลยครับคุณหมิว
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะ สมัยนี้เนี่ยมันก็ใช่ ผู้หญิงหลายๆคน เขาอาจจะหาคู่ชีวิตที่มันเพียบพร้อม มีเงิน มีตำแหน่ง แต่สำหรับผู้หญิงบางคน เขาก็หาคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เป็นที่พึ่ง เป็นเสียงหัวเราะ แล้วก็เป็นความสุขให้กันและกันได้
แต่ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกครับที่ไม่มองคนที่เงินเพราะว่ายังไงแล้วเงินมันก็สำคัญต่อชีวิตคู่ไม่ใช่เหรอครับ
ชีวิตมันอยู่ได้ด้วยเงินก็ถูก แต่ความสุขที่แท้จริง มันยั่งยืนกว่าเสมอ
แล้วถ้าไม่มีเงินจะมีความสุขได้หรอครับ
ฟังนะ นายเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เหลือแค่เพียงโอกาสเท่านั้น และอีกอย่าง นายก็ไม่สามารถโกหกเขาไปได้ทุกวัน เพราะว่าสักวันหนึ่งเขาก็ต้องรู้ความจริงอยู่ดี แต่ถ้านายเริ่มต้นด้วยการโกหก มันก็ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงอยู่ดี อ่ะ งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ฉันให้เวลานายแค่20 นาทีเท่านั้น แล้วฉันเนี่ยจะถ่วงเวลาให้ บอกว่านายเอารถไปเช็คก็แล้วกัน
จริงเหรอครับคุณหมิว คุณหมิวขอบคุณนะครับ ใช่ครับท่านประธาน
นี่ นายไม่ได้ทำงานบริษัทนี้ซะหน่อย ไม่ต้องเรียกฉันท่านประธานก็ได้
ครับ
นี่นายพาฉันมากินส้มตำเนี่ยนะ
ครับ ผมขอโทษนะ คุณทานได้หรือเปล่า
น้องคะ ฉันเอาน้ำตกคอหมูย่างต้มแซ่บส้มตำปูปลาร้าซุปหน่อไม้แล้วก็ก้อยเนื้อด้วยนะคะ
ไหนคุณบอกว่าคุณทานไม่ได้ไง
ฉันยังไม่ได้พูดเลยนะคะว่าฉันทานไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวฉันขอตัวไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ
อีก15 นาทีฉันจะออกไปรับรถนะคะ โอเคค่ะ
อาหารมาแล้วครับ รอสักครู่นะครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคุณ
คือว่าคุณ ถ้าหากว่า ถ้าคุณเลือกที่จะมีแฟนระหว่างคนรวย กับคนจนคุณจะเลือกแบบไหนเหรอ
ฉันไม่เลือกใครทั้งนั้นแหละ เพราะคนที่ฉันจะเลือก คือคนที่ฉันรักจริงๆ ไม่ว่าเขาจะรวยหรือว่าจะจน ถ้าฉันรักนั่นก็คือรัก เพราะฉันรักในตัวตนที่แท้จริงของเขา มากกว่าเงินทองฐานะหน้าตา ชื่อเสียงหรือเกียรติยศอะ
คือผมมีเรื่องจะสารภาพอ่ะ
มีอะไรเหรอ
คือผม
นุ่น
วิกกี้
คุณ
นาย นี่ยายนุ่น แกมากินส้มตำกับไอ้หมอนี่ได้ไงอ่ะ อย่าบอกนะว่ามันหลอกแกมาเหมือนที่มันหลอกฉัน
นี่มันหมายความว่ายังไงอะ
ก็ไอ้หมอนี่นะสิทำตัวหรูแต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นแค่เด็กอู่ซ่อมรถแกอย่าไปหลงเชื่อมันนะ
นี่จริงเหรอ
คือว่า
นี่เฟิร์ส นายรีบกลับมาด่วนตอนนี้เลยนะ ลูกค้าจะมารับรถแล้ว ไม่อย่างนั้นฉันไล่นายออก
ครับ ครับผม
นี่สรุปหมายความว่ายังไงฮะ
คือว่า ผมขอตัวก่อนนะครับ
นายเดี๋ยวก่อนสินาย
นี่ แกปล่อยมันไปอะดีแล้วฉันกลัวว่ามันจะหลอกแกอีกคนนึง
ขอโทษด้วยนะคะที่ให้รอ เพิ่นว่าเด็กที่ร้านเอารถไปเช็คให้อะค่ะ นั่นเลยคะมาพอดีเลยค่ะ
ฉันมารับรถของฉันคืนค่ะ
อย่าบอกนะว่า นี่คือรถของคุณอะ
เห็นไหมฉันบอกแกแล้วว่ามันหลอกแกยายนุ่น
ผมขอโทษนะผมไม่ได้จะโกหกคุณผมจะรับสารภาพกับคุณอยู่แล้วอะ
เกิดอะไรขึ้น ยังไงฉันต้องขอโทษแทนเด็กของฉันด้วยนะคะ เฟิร์สแกไปทำอะไรลูกค้า ฉันไล่แกออกแน่เลยคราวนี้น่ะ
ไล่มันออกไปเลยค่ะ นายคนนี้เอารถหรูของเพื่อนฉันไปหลอกคนอื่นแถมยังมาหลอกฉันด้วย พนักงานเอารถของคนอื่นไปใช้แบบนี้ต้องไล่ออกเท่านั้นค่ะ
ไม่ต้อง ฉันรู้ทุกอย่างหมดละ
หมายความว่า
ก็หมายความว่า ฉันรู้ความจริงทุกอย่างตั้งแต่นายพาฉันขึ้นรถไปตั้งแต่แรกแล้ว นี่นาย ฉันจะบอกอะไรนายให้นะ ถึงแม้ว่าเดทแต่ละครั้งของนายเนี่ย มันจะทำให้นายตัดสินไปแล้วว่าผู้หญิงทุกคนต้องการคนที่มีความมั่นคงในชีวิต แต่ก็ยังมีผู้หญิงอีกไม่น้อยนะ ที่เขาต้องการแค่คนที่สร้างรอยยิ้ม แค่ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขาก็แค่นั้น
ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษที่หลอกคุณ คุณจะเอาผิดกับผมยังไงก็ได้ ผมผิดไปแล้วจริงๆ
ไปสิ
ไปไหนแล้วครับ
อะที่นี่เขาไม่มีบริการส่งรถให้ลูกค้าหรือไง
นี่นุ่นแกจะไปกับมันไม่ได้นะมันทั้งกระจอกทั้งจน แล้วแกเป็นถึงประธานบริษัทอะแกจะไปกับมันไม่ได้นะ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ถึงฉันจะเป็นประธาน แต่ฉันไม่มีสิทธิ์เดทกับเด็กอู่ซ่อมรถหรือไง
ไปเปิดประตูให้ลูกค้าสิยืนเบ้ออยู่ทำไมไปรีบไปทำคะแนนเร็ว
ครับซ้อ บ๊ายบายครับซ้อ เจอกันนะครับคุณวิกกี้